หน่วยว่าว เรื่องว่าวนานาชาติ
เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดี one two three four five six seven eight nine ten สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเหมยเช่นเคยค่ะ
สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้หน่วยว่าวนะคะ วันนี้วันอังคารแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องว่าวนานาชาติค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำกิจกรรมแรกของเรากันเลยค่ะ
กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมยจะพาเด็กไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระตามเสียงจังหวะ แทมบูรีนนะคะ ถ้าคุณครูเคาะช้าให้เด็กๆเดินช้าๆ ถ้าคุณครูเคาะเร็วให้เด็กเดินเร็วๆ ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งต่อกันให้เด็กอยู่ท่าไหนท่านั้นนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ หายใจเข้า ปฏิบัติค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้คุณครูเหมยจะพาเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอว่าวนานาชาติค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ คลิปวิดีโอว่าวนานาชาตินะคะ ว่าวนานาชาติปัจจุบันเป็นว่าวที่นิยมเล่นกันทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีการประดิษฐ์ว่าวเป็นรูปทรง รูปร่าง และสีสันต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปคน รูปสัตว์ รูปสิ่งของต่างๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ และเอามาลอยบนฟ้านะคะ แล้วก็มีการประกวดว่าวกันด้วยนะคะ
จากญี่ปุ่นนะคะ เรียกได้ว่าทุกท่านเนี่ย เป็นโบนัสเป็นกำไรของคุณผู้ชมเลย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมเอพลัสจากไต้หวันครับผม
แต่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 ยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังไม่ครับยังไม่จบครับยังไม่ยอมจบง่ายๆครับวันนี้
เพราะว่าเรายังมีแชมเปี้ยนนะครับที่รอทำการแสดงอยู่ครับ แชมเปี้ยนของเรานะครับก็คือแชมเปี้ยนที่มาจากประเทศญี่ปุ่น และเป็นแชมป์ประจำปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีชื่อว่า Air Rex นั่นเอง
หลังจากที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ คุณครูเหมยก็มีคำถามมาถามเด็กๆสองคำถามด้วยกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง เด็กๆบอกชื่อว่าวได้หรือไม่คะ อะไรบ้าง คำถามข้อที่สอง ว่าวมีลักษณะอย่างไร เด็กๆทราบคำตอบแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูนะคะ คำศัพท์วันนี้นะคะ คำว่าไคต์ แปลว่าว่าวค่ะ เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ K I T E ไคต์ แปลว่าว่าวค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูเหมยจะให้เด็กวาดรูปว่าวและระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน สีเทียนค่ะ เด็กๆคนไหนที่ทำผลงานเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ